สวัสดีค่ะ นี่คือการจำลองแหล่งเรียนรู้ อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท มรดกโลกทางวัฒนธรรมค่ะ อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท และแหล่งวัฒนธรรมสีมา วัดพุทธบาทบัวบาน เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมแบบต่อเนื่อง จำนวน2แหล่ง มีความสัมพันธ์และเกี่ยวข้องกันค่ะ
ค่ะอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทตั้งอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติบนเทือกเขาภูพานอยู่ทางทิศตะวันตกห่างออกมาประมาณ 12 กิโลเมตรจากอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีค่ะ
จากการสำรวจทางโบราณคดีพบว่า บนอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท ปรากฏร่องรอยกิจกรรมของมนุษย์มาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ อายุราวๆ 2,500 ถึง 3,000 ปีค่ะ
ค่ะและนี่คือแผนที่โบราณสถานอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทค่ะค่ะ เริ่มแรกนะคะเราจะเริ่มจากศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะ ขึ้นมาหาหอนางอุสาค่ะ แล้วก็หีบศพนางอุสาค่ะ หีบศพท้าวบารสวัดลูกเขย หีบศพพ่อตา วัดพ่อตา วัด ถ้ำดินเพียง ถ้ำพระเสียง แล้วก็เจดีย์ร้างค่ะ แล้วก็ถ้ำปอปาค่ะ
ค่ะ ต่อมาที่คอกม้าน้อยค่ะ คอกม้าเท้าบารสผาสวรรค์ ภาพเขียนสี วัดพระพุทธบาทบัวบก โนนสาวเอ้ค่ะ เพิงหินด่านใหญ่ ถ้ำเกิ้งหรือถ้ำกวางค่ะ และแหล่งสุดท้ายนะคะคือพระบาทหลังเต่าค่ะ
ค่ะและนี่คือ สถานที่ของโบราณสถานอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาททั้งหมดค่ะ
และนี่คือ
หอนางอุสาถือเป็นเอกลักษณ์เด่นของ อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท เป็นเสาเฉลียงรูปดอกเห็ดขนาดสูงใหญ่ ประกอบด้วยแกนหินขนาดใหญ่มีลักษณะคล้ายเสาหินที่มีก้อนหินเป็นแผ่นหนาขนาดใหญ่ทับอยู่ด้านบนค่ะ
มีการเจาะช่องเป็นช่องๆเป็นประตูและหน้าต่าง ทั้งยังพบหลักฐานภาพเขียนสีก่อนสมัยประวัติศาสตร์ พบการปักเสมา รอบๆหอนางอุสาซึ่งปัจจุบันเหลือเสมาตำแหน่งเดิมเพียง7หลักนั่นเองค่ะ นี่คือทั้งหมดของการจำลองแหล่งเรียนรู้อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทมรดกโลกทางวัฒนธรรมของโรงเรียนกลางใหญ่นิโรธรังสีอุปถัมภ์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4ขอบคุณค่ะ
โรงเรียนกลางใหญ่นิโรธรังสีอุปถัมภ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4 เป็นพื้นที่ตั้งของแหล่งมรดกโลก วัฒนธรรมสีมา โรงเรียนจึงได้ปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลง อันเนื่องจากองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ ยูเนสโก ประกาศให้อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม ครูในโรงเรียนจึงจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อมุ่งเน้นให้นักเรียนได้สืบค้นข้อมูลเชื่อมโยงประวัติศาสตร์ท้องถิ่น อีกทั้งยังส่งเสริมทักษะในการพูดสื่อสาร และการแสดงออกทางความคิดที่เหมาะสมให้กับนักเรียน ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ วิชาภาษาไทย นิทานพื้นบ้านภาคอีสาน เรื่องอุสาบารส นักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ได้เรียนรู้จากสื่อที่ใช้ประกอบการจัดกระบวนการเรียนรู้ ดังนี้ 1. อีบุ๊ก เรื่องอุสาบารส ซึ่งเป็นหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ที่สร้างขึ้นด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ 2. นิทานพื้นบ้านออนไลน์จาก YouTube เรื่องอุสาบารส 3. หนังสือเรียนวิชาภาษาไทย วรรณคดีและวรรณกรรม ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องนิทานพื้นบ้านของภาคต่างๆ รวมทั้งภาคอีสาน เรื่องอุสาบารส หลังจากที่นักเรียนได้ศึกษานิทานพื้นบ้านจากสื่อดังกล่าว นักเรียนสามารถสรุปเนื้อหา วิเคราะห์คุณค่า และข้อคิดจากนิทานพื้นบ้าน โดยการนำเสนอผ่านการพูดสื่อสาร และการเขียน เพื่อให้นักเรียนเกิดความเข้าใจในเอกลักษณ์ของแต่ละท้องถิ่น อันนำไปสู่การยอมรับในความหลากหลายทางวัฒนธรรม ซึ่งจะทำให้มนุษย์สามารถอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างเป็นสุข